Keltec CNC Industries เป็นบริษัทที่มีแนวคิดการออกแบบปืนไม่ค่อยจะเหมือนใครและไม่เดินตามรอยใครครับ ปืนของ Keltec ก็เลยมีหน้าตาแปลกประหลาดหวือหวาและมักจะมีนวัตกรรมใหม่ๆเป็นผู้นำตลาดอยู่เสมอ และปืนของ Keltec นั้นเป็นปืนที่มีราคาไม่แพงเพราะว่าควบคุมการออกแบบเองได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ การเลือกใช้วัสดุ รวมถึงขั้นตอนการผลิตในโรงงาน Keltec จึงสามารถควบคุมต้นทุนของตัวปืนให้อยู่ในกลุ่มปืนราคาไม่แพง และยังผลิตในสหรัฐอเมริกาทั้งกระบอกอีกด้วยครับ ปืนสั้น keltec P17 ใช้กระสุนขนาด .22 LR ตัวปืนความจุ 17 นัด ลำกล้องยาว 3.8 นิ้ว โครงโพลิเมอร์ สไลด์และลำกล้องทำจากเหล็ก ออกแบบมาเป็นปืนสำหรับการใช้งานเพื่อสันทนาการ ฝึกหัดมือใหม่ให้ยิงปืนและใช้งานทั่วๆไปครับ ซึ่ง Keltec ออกแบบโครงโพลิเมอร์เป็น 2 ชิ้น และประกบกันแบบที่เรียกว่า clamshell และยึดด้วยน็อตทั้ง 2 ด้าน ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายและสะดวกในการผลิตครับ ตัวปืนมีน้ำหนักเบามากนะครับ ชั่งน้ำหนักพร้อมแมกกาซีนเปล่าได้แค่ 367 กรัมเท่านั้นเอง ทรงของปืนแบนและบางกระทัดรัด ซึ่งมิติและน้ำหนักของตัวปืนถือว่าเหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นหัดยิง ยิงเล่นหรือติดเป้เข้าป่าเป็นปืนยังชีพก็ได้ครับ และกระสุนจุได้ถึง 17 นัดอีกด้วยครับ ด้ามทรงแบนๆนี้จับถือได้กระชับมือดีครับ และมี checker ลายสี่เหลี่ยมซึ่งเป็น signature ของ Keltec ครับ ซึ่งแม้ว่า checker ทรงสี่เหลี่ยมนี้เมื่อจับถือแล้วก็ไม่ได้เพิ่มการยึดเกาะอะไรมากนัก แต่ก็ไม่ค่อยมีผลต่อปืนสั้นขนาด .22 LR ที่มีแรง recoil น้อยครับ ทรงด้ามที่จับแล้วถนัดมือถือว่าสำคัญกว่าครับ ซึ่งบริเวณคอด้ามปืนเรียบ ด้านหลังคอดเพื่อให้จับ grip ปืนเร็วๆได้สะดวกครับ สังเกตดูความบางของด้ามนะครับว่ามีความแบนและบางจริงๆครับ ด้ามยาวเต็มมือเพียงพอสำหรับมือของผู้ใช้ทุกขนาดครับ และปลายด้ามมีจะงอยยื่นออกมารับนิ้วให้กระชับอีกชั้นหนึ่ง รวมๆแล้วก็ถือว่า grip ได้ถนัดมือดีครับ เมื่อค้างสไลด์จะเห็นว่าโครงปืนทำหน้าที่เป็นกรอบครอบสไลด์อีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนลำกล้องจะยึดติดกับโครงปืนไม่ขยับเพื่อปลดกลอนครับ ซึ่งเป็นหลักการทำงานของปืนระบบ blowback ที่ใช้แรงดันของกระสุนในการผลักสไลด์ถอยหลัง และใช้สปริง recoil ดันสไลด์กลับเพื่อป้อนกระสุนครับคางปืนมีรางสำหรับติดตั้งไฟฉายหรือเลเซอร์ขนาดเล็กๆได้นะครับ ซึ่งไฟฉายขนาดใหญ่จะไม่สามารถติดตั้งได้ครับ เพราะว่ามีร่องรางเพียง 3 ร่องครับ สไลด์จะมีพื้นที่สำหรับจับดึงบริเวณด้านหลัง และมีร่องจับกันลื่นมาให้นะครับ ซึ่งเมื่อยิงกระสุนจนหมดแมกกาซีนสไลด์จะค้างครับ และมีคันค้างสไลด์มาให้ด้านขวาของปืนนะครับ ส่วนด้านซ้ายไม่มีครับสำหรับผู้ถนัดซ้ายก็อาจจะต้องใช้วิธีดึงสไลด์ถอยหลังเพื่อปลดคันค้างและป้อนกระสุนเข้ารังเพลิงครับ หันมาดูด้านท้ายของปืนจะมีตัวบ่งชี้ว่านกสับง้างอยู่ครับ เมื่อง้างนกเราจะมองเห็นสีแดงๆนี้จากรูด้านท้ายครับ คันห้ามไกมีให้ทั้งสองด้านครับ รองรับการใช้งานทั้งมือซ้ายและมือขวา เป็นคันเล็กๆแบนๆแนบไปกับโครงปืน และมีติ่งยื่นออกมาพอให้ใช้นิ้วโป้งดันขึ้นลงได้สะดวกและไม่ก่อเกี่ยวเสื้อผ้าครับ คันปลดแมกกาซีนจะเป็นก้านเหมือนของพวก HK หรือ Walther นะครับ เมื่อต้องการปลดแมกกาซีนให้กดคันนี้ลงเพื่อปลดแมกกาซีนครับ และเช่นเดิมครับ รูปทรงแบนบางเฉียบแนบไปกับตัวปืนเช่นกันครับ สำหรับแมกกาซีนจะทำจากพลาสติกทั้งอันนะครับซึ่งทาง Keltec ทำแนวกระดูกไว้ให้เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของแมกกาซีนครับจุกระสุนได้ 17 นัด ตัวแมกกาซีนไม่มีคันช่วยกดเพื่อบรรจุกระสุนนะครับในการบรรจุกระสุนให้เต็มแมกกาซีนนัดท้ายๆก็อาจจะต้องออกแรงกดมากสักหน่อยหนึ่งครับศูนย์หน้าจะเป็นแท่งเหล็กฝังไฟเบอร์ออปติกสีเขียวสดครับยึดด้วยน็อตหกเหลี่ยมเข้ากับสไลด์ส่วนศูนย์หลังร่องบากรูปตัวยูขนาดเล็กเซาะร่องใบศูนย์กันแสงสะท้อนปรับได้4ทิศทางและยึดน็อตแบบง่ายๆเช่นกันครับการปรับตั้งศูนย์ก็ให้ใช้ประแจหกเหลี่ยมเล็กในการขันตัวหนอนเพื่อดันศูนย์ครับเป็นดีไซน์ที่เรียบง่ายและใช้งานได้ดีครับช่องไฟศูนย์หน้าหลังของ Keltec P17 นี้จัดว่ากำลังดีนะครับเมื่อยกขึ้นเล็งกลางแดดก็จะเห็นจุดเขียวชัดเจนครับซึ่งเส้นไฟเบอร์ออปติกสีเขียวนั้นให้ความสว่างแสงมากกว่าสีแดงอยู่แล้วครับโกร่งไกใหญ่เหลือเฟือเพียงพอสำหรับผู้ใช้ที่สวมถุงมือครับและหน้าโกร่งไกทำร่องกันลื่นสำหรับการ grip ปืนที่ใช้นิ้วมือข้างไม่ถนัดโหนช่วย grip ปืนที่บริเวณนี้นะครับไกของปืนจะเป็นรูปทรงบางและเป็นไกโค้งครับหน้าไกเซาะร่องแนวขวางกันลื่นที่แปลกใจคือไกของปืนกระบอกนี้จัดว่าดีเกินกว่าที่คาดเอาไว้ครับเมื่อไกตึงจะต้องลากต่ออีกนิดหน่อยจนกว่านกจะสับนะครับไกเบาและคมตามแบบฉบับปืนนกสับซิงเกิลล้วนชั่งน้ำหนักไกได้แค่ 2.7 ปอนด์เท่านั้นเอง การถอดปืน P17 นี่ง่ายมากนะครับเริ่มจากปลดแมกกาซีนและตรวจสอบรังเพลิงให้แน่ใจว่าไม่มีกระสุนดันคันปลดสไลด์นี้ลงและดึงสไลด์ถอยหลังไปให้สุดจากนั้นยกสไลด์ขึ้นเพื่อถอดเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสไลด์ของปืนนะครับออกแบบเรียบง่ายมีเพียงกลไกที่จำเป็นต่อการทำงานครับด้านหลังมีเพียงชุดกลไกเข็มแทงชนวนเท่านั้นเองสังเกตดูที่ตัวนกสับนะครับแต้มสีแดงๆนี้คือเมื่อนกง้างเราจะมองเห็นสีแดงๆนี้ผ่านช่องด้านท้ายตัวปืนนั่นแหละครับและด้านใต้ของโครงปืนด้านหลังจะเป็นที่อยู่ของหมายเลขประจำปืนครับลำกล้องทำหน้าที่เป็น guide rod ประคองสปริง recoil ในตัวนะครับส่วนปลายปากกระบอกสามารถถอดแหวนเพื่อเปลี่ยนใส่อะแดปเตอร์สำหรับอุปกรณ์เสริมอย่างเช่นท่อเก็บเสียงที่บ้านเราถือว่าเป็นอุปกรณ์ผิดกฎหมายแต่ว่าสำหรับในบางประเทศการยิงปืนสร้างเสียงดังรบกวนข้างบ้านก็ถือว่าผิดกฎหมายครับซึ่งถือว่าเป็นการมองกันคนละมุมนะครับและอะแดปเตอร์ที่แถมให้จะเป็นเกลียวแบบ1:2x28 มาตรฐานอเมริกันครับ เปิดกล่องพลาสติกแข็งนะครับได้ปืน1กระบอกแถมแมกกาซีนจุ 17 นัด 2 อันคู่มือการใช้งานประแจถอดปลายลำกล้องอะแดปเตอร์ประแจหกเหลี่ยมและกุญแจล็อกโกร่งไกปืนครับสำหรับ Keltec P17 สามารถลงแข่งขัน IPSC ประเภท handgun .22 LR ที่ทางสมาพันธ์ IPSC เพิ่งเปิดรับรองได้นะครับเพราะว่าลงกล่อง IPSC Standard Box ได้ครับในการยิงทดสอบครับปืนเบามากและไกก็เบาเช่นกันครับไกดีคมศูนย์ดีช่องไฟดีครับจุดเขียวของศูนย์หน้ามองเห็นเด่นชัดเวลายิงเร็วๆนะครับและกระสุนขนาด .22 LR ถือว่าแทบไม่มี recoil อยู่แล้วครับมีข้อสังเกตนิดนึงครับคือตอนที่ผมยิงและเผลอเอานิ้วโป้งซ้ายวางไว้บนคันปลดสไลด์ทำให้สไลด์เปิดออกครับซึ่งเมื่อเปลี่ยนตำแหน่งการวางนิ้วโป้งปัญหานี้ก็หมดไปครับเป็นที่คนยิงไม่ใช่ปัญหาของตัวปืนนะครับและตลอดการทดสอบระบบการทำงานของตัวปืนเรียบร้อยดีไม่พบอาการติดขัดทั้งลูก standard และความเร็วสูงแบบ High Velocity ครับปืนสั้นขนาด .22 LR ถือว่าเป็นปืนที่ยิงสนุกมากเรียบง่ายเหมาะสำหรับฝึกเด็กสตรีและผู้เริ่มหัดยิงปืนเพื่อทำความคุ้นเคยกับตัวปืนครับนอกจากนี้ข้อดีของน้ำหนักตัวปืนที่เบาสามารถใช้เป็นปืนพกป้องกันตัวหรือใช้เป็นปืนยังชีพในป่าได้อีกด้วยครับขอขอบคุณสหเทพอินเตอร์เนชั่นแนลผู้ส่งทดสอบสนามยิงปืนกองบัญชาการศึกษาสำนักงานตำรวจแห่งชาติและอ่านบททดสอบ Keltec P17 อย่างละเอียดโดยดร.พนิสวนชำนาญเวชได้ในนิตยสารอาวุธปืนฉบับ 588 ตุลาคม 66 และสั่งนิตยสารได้ที่ช่องทางเหล่านี้ครับ และอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่องรีวิวของผมไว้เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดรีวิวปืนดีๆที่น่าสนใจครับ